สวัสดีครับ ผมแชมป์มิตซูโคราชนะครับ วันนี้จะพามาชมรถ XPANDER CROSS สีบรอนซ์นะครับ เป็นรถลูกค้าแชมป์เองนะครับ แต่งเสร็จเรียบร้อย เตรียมส่งมอบนะครับ XPANDER CROSS นะครับ ราคาสีเทาดำจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ ลูกค้าอยากให้แต่งแบบคลีนๆนะครับ ไม่ต้องติดตั้งสเกิร์ตแต่อยากให้มันดูดีนะครับ เราก็จะส่งให้นิดหน่อยนะครับ ฝากระโปรงหน้าเราติดโลโก้ XPANDER CROSS ให้นะครับ ฟิล์มเป็นเซรามิกไฮคูลนะครับ บานหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะครับ ด้านข้างนะครับ เราติดเบ้ามือจับให้นะครับ เป็นสีดำเงา แล้วก็ติดคิ้วกันสาดนะครับ แล้วก็สครับเพจนะครับ ด้านหลังเราติดเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ
I need more energy.
เอาไว้เผื่อเวลาลูกค้านะครับ ถอยหลังเข้าจอดรถนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ รถมิตซูนะครับ ก็ทักเข้ามา สอบถามได้นะครับ
I need more energy.
คันนี้ลูกค้าใช้เครดิตนะครับ
There's always a choice.
ใช้ เครดิตนะครับ ซื้อ เป็นโปรโมชั่นนะครับ ใช้เงินดาวน์ต่ำนะครับ ส่งอยู่ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับ แปดสิบสี่
Energy.
งวดนะครับ ใช้เครดิตซื้อนะครับคันนี้
There's always a choice.
ถ้าลูกค้าท่านใดมีเครดิตดีหรือว่ากังวลเรื่องการออกรถนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ
Energy.
ทุกอย่างนะครับ
There's always a choice.
มีทางแก้ไขนะครับ
Can you help me?
ฝากติดตามแชมป์ด้วยนะ ครับขอบพระคุณครับ
Can, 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 can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. G, G. There's always a choice.